ดี FC ทุกท่านนะคะ วันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคมนะคะ นี่นะคะ FC ทุกท่านเช้าแล้วนะคะ ที่ทุ่งนาวังปูนะคะ สวัสดียามเช้าวันนี้เราอยู่กับดอกไม้สวยๆนะคะ ไปนะคะ วันนี้ ดูนะคะ นี่นะคะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วนะคะ นี่นะคะ พา FC มาดูนะคะ ทุ่งคอสมอสนะคะ นะที่ ป้าได้ทำการหว่านเนาะนะคะ รู้สึกว่าของป้าจะแน่นมากเลยนะคะ เมื่อเย็นน้องฟางก็มารด ช่วยแม่รดนะคะ นี่ค่ะ โอ้ความชุ่มชื้นยังอยู่เลยนะคะ FC นะ นะตอนเช้าไม่แน่นะอาจจะไม่ได้รดเนาะเพราะว่า นี่ค่ะ มันยังชุ่มชื้นอยู่เลยนะคะ ว้าวออกกำลังออกเยอะเลยนะ อันนี้ฝั่งป้าแตนนะคะ อันนี้ฝั่งแอดแอนกับป้าดานะฮะ ฝั่งแอดแอนกับป้าดานี่รู้สึกว่าจะออกน้อยเหลือเกิน นะคะ แบบว่าบางๆ แบบบางๆบางๆนะคะนะเดี๋ยวดูของป้าดิ ป้าแน่นขนาด นะของป้าดูค่ะ FC ว้าว แน่นมาก นะ อันนี้ก็ ของแอดแอนกับดาดา สวัสดีตอนเช้าค่ะ องค์ปู่ อรุณสวัสดิ์ค่ะ นะคะเมื่อวานนี้ค่ะบ่าวมืดก็ได้ทำการเป็นเขาเรียกว่า เป็นที่เก็บน้ำปลาร้านะฮะนี่ค่ะ เดี๋ยวพา FC มาดูเนาะนะคะ ค่ะ FC นะบ่าวมืดก็กำลังทำที่เก็บปลาร้านะคะ นี่ค่ะทำเป็นใส่แบบตะแกรงนะคะโครงเหล็กนะคะ เพื่อป้องกันนะคะ เขาเรียกว่าน้องหมาน้องแมวเข้าเนาะ เนี่ยค่ะก็จะใส่ตะแกรงแบบนี้นะคะ FC นี่นะคะ ก็บ่าวมืดนะคะต่อเติมนะคะ นี่ค่ะต่อเติมนะคะ เครื่องมือเครื่องไม้ก็ยังอยู่ นะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็พวกเราก็มาทำความสะอาดเนาะ นะคะบ่าวมืดก็ ทำกับจ่าเอ็มเนาะนะคะจ่าเอ็มนะเพราะว่า ช่วยจับนะคะจากพอเมื่อวานนี้เสือกับป้าแต่บ้านพี่นวัดไปเยี่ยมนะคะยายปุ๊นะคะส่วนเอเอนกับดาด้านะแล้วก็ เอเอนกับดาด้าก็ไปถางนะ <laughs> นะ ไปถางหญ้านะ FC นะไปตัดหญ้าตัด กิ่งไม้นะคะ ที่มันรกๆนะคะ เมื่อวานนี้ นี่นะคะ โอ้นะคะเป็นที่เก็บนะเป็นที่เก็บของเก็บน้ำปลาร้านะ FC นะเพราะว่าจะได้เป็นล็อกเพราะว่าข้างในน่าจะแน่นนะคะน่าจะแน่นเนาะ นะคะก็ตรงนี้มุมเหมาะเลยนะคะมุมเหมาะ ในการเก็บ นะของนะคะนี่ค่ะบ่าวมืดก็กำลังทำนะคะ แจ๋วแจ๋วเลยนะ FC แจ๋วมาก นะคะก็สวัสดียามเช้าทุกท่านเลยบรรยากาศดีมากเลยนะคะ FC นะบรรยากาศยามเช้าที่วังปู่นะดู นะคะสดชื่นแจ่มใสดีมากๆเลย นะคะยามเช้า นะ ยามเช้าเราก็ เขาเรียกว่า ทักทายองค์ปู่เนาะนะคะมาทักทายองค์ปู่ แล้วก็ ตอนนี้ท้องเราก็เริ่มหายปวดท้องแล้วนะคะ นะพร้อมที่จะจับเครื่องตัดหญ้าแล้วโอ้ ปาดดู FC นะหญ้าขึ้นแล้วนี่โอ้ไม่สวยแล้วอย่างนี้ไม่สวยแล้วนะคะจ้ะแบบนี้ไม่สวยแล้ว นี่นะคะ นี่แบบนี้ไม่สวยแล้วนะคะ FC ดูขึ้นนะฮะ นะอ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเอาเครื่องมาเล็ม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  นะคะเอาเครื่องมาเล็ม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 นะคะจ้ะนะเพราะว่ามันไม่สวยแล้ว FC เห็นไหมนี่ เนี่ยมันขึ้นแล้วนี่ นะนี่เห็นไหมคะนี่เห็นไหม มันขึ้นแล้วนะคะ มันก็จะไม่งามนะมันก็ไม่ค่อยงามแล้ว นะเดี๋ยวเราก็มาเรียมให้มันสวยนะคะ จ้ะ นะคะบรรยากาศยามเช้าดีมากเลยนะคะ จ้ะวันนี้แอนก็อ้าวนะคะแล้วก็ตากผ้า นะ เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่ารู้ว่าวันนี้แดดเปรี้ยงแน่นอน นะก็เลยเขาเรียกว่า รีบนะคะ นะรีบปั่นผ้าเลยนะคะจ้ะเพราะว่าจะได้ทันแดดนะคะ จะได้ทันแดด พอดีเราตื่นแต่เช้าเลยนะคะ จ้ะตื่นเช้า เมื่อวานก็ได้ทำการ ล้างนะคะแม่ธรณีเนาะนะคะ ล้างนะมองไปนี่ใสแจ๋วเลยนะ เนี่ยมองไปใสแจ๋วเลย เดี๋ยวพาไปดูนะคะ เดี๋ยวตรงหินตรงทรายเนี่ย เดี๋ยวถามป้าก่อนว่าจะให้คนไปเก็บไว้ตรงไหนเนาะจะได้เคลียร์พื้นที่บริเวณตรงนี้นะคะ นี่นะคะเมื่อวานก็มาขัดล้าง นะคะบริเวณ ตรงแม่ธรณีนะคะ นี่นะคะโอ้ดูใสแจ๋วเลย นะคะน้ำใสเลยนะทุกคนเพราะว่ามันมีกิ่งไม้ค่ะกิ่งไม้ร่วงลงมาก็จะทำให้น้ำเหลืองนะเมื่อวานเติมน้ำไปแล้วนี่ นี่ค่ะน้ำใสกิ๊กเลยค่ะนี่มีใบไม้ร่วงหล่นอีกแล้ว ว้าวดอกกล้วยไม้สวยจังเลย โอ้โห นี่ค่ะเราก็ได้รดน้ำต้นไม้เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ฉีดน้ำล้างขัดนะ ให้กับแม่ธรณีนะคะเผื่อแม่ธรณีให้โชคให้ลาภเรานะ จะได้มีเงินสร้างบ้านเนาะนะคะ สาธุสาธุเด้อแม่เด้องวดนี้เด้อนะให้ลูกมีโชคมีลาภเด้อแม่เด้อนะนี่นะคะ นะ เมื่อวานก็ขัดไปเยอะเลยนะคะ ขัดไปเยอะเลยนี่ก็เติมน้ำนะใบไม้ก็ร่วงนะคะ นะคะ นี่เรียบร้อยค่ะ แต่ส่วนหินส่วนทรายนี้นะคะ เดี๋ยวถามป้าเนาะ นะคะ ว่าจะให้คนไปเก็บไว้ตรงไหน เพราะว่าจะได้เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้ดูสวยงาม นะ จะได้เคลียร์พื้นที่เนาะนะคะ จ้ะนะพวกไม้พวกอะไรก็ จะได้เอาไปเก็บเนาะนะไปเก็บไว้ตรงไหนเนาะบ้านป้าแตนหรือเปล่านะเดี๋ยวถามป้าก่อนนะเพราะว่ายังมีอะไรที่อยู่บริเวณตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราจะได้เคลียร์เนาะจะได้สวยงาม นะคะจ้ะ เนาะ เราก็เอารถ ใบเงินใบทองเรามาขนไปนะไปขนไปเก็บ นะถ้าเพิ่น จะใช้งานเราก็เอาไปเก็บเนาะเดี๋ยวตักขึ้นรถไปนะคะจ้ะแล้วตรงนี้ก็จะได้สวยงามนะคะจ้ะบรรยากาศ เนี่ยค่ะดาด้ายังไม่มานะ FC ดาด้ายังไม่มานะยังไม่เปิดประตูเนาะเพราะว่าดาด้าไป ดูวัวก่อนตอนเช้า <laughs> ดาด้าไปดูวัวก่อนเนาะนะวันนี้แอนก็มาเดินดูงานแต่เช้าเลยนะคะวันก่อนก็ตัดไปตรงนี้นะคะ ก็ยังไม่ขึ้นเมื่อวันก่อนก็ตัดไปตรงนี้แล้วนะคะจากบริเวณตรงนี้นี่นะคะ ตัดเฉพาะหญ้าที่สูงๆนะคะ นะคะหญ้าไม่สูงก็ไม่ได้ตัดนะ FC นี่นะคะ ว้าวแดดมาแล้วพระอาทิตย์จะออกแล้วค่ะท่านผู้ชม สวยงาม นะก็ฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ FC ไม่ว่าจะเป็น TP Coffee TP เซรั่มครีมสบู่นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะค่ะ ตอนนี้น้ำปลาร้ามาแล้วนะคะ ก็แอดมินก็กำลัง แพ็คนะคะ เตรียมที่จะส่งออเดอร์นะคะ ก็ FC สบายใจได้นะคะ น้ำปลาร้าของจริงไม่ใช่ของทิพย์ <laughs> นะคะ มีคนต่างประเทศเขาเซลอยู่นะคะ ว่าเป็นปลาร้าทิพย์นะคะจ้ะก็บอกได้เลยว่ามันไม่ใช่ปลาร้าทิพย์นะคะ มันเป็นปลาร้าของแท้ นะของจริงที่ช้าเพราะว่าเขากำลังผลิตเขาเรียกว่าปลาร้านี่ผลิตไว้นานแล้วนะคะจะไว้ได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งที่นานก็คือสลากค่ะนะสลากต้องเรียบร้อยนะคะจ้ะนะคะเพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะ องค์ปู่สวยงามมากนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ